สวีดัส สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ท่านผู้ชมสู่คู่สู่คนครับ คลิปนี้ครับสิพาพี่น้องมากินหมากค้อพี่น้อง กินส้มครับ นี่ครับหมากค้อ แกะใส่ถ้วยปรุงเรียบร้อยแล้วครับ พุ้นนะ ไปขึ้นมาหว่างหนึ่งพี่น้อง หมากค้อเด้อพี่น้องนี่นะ หมากค้อ หมากค้อ ภาษาไทยจักเอิ้นหยังบ่ฮู้ครับ แต่ว่าภาษาลาวนี่หมากค้อ ภาษาไทยนี่สไตล์บ่าววุฒิก็บ่ฮู้จักคือกันครับว่าเอิ้นหมากหยังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เห็นแล้วก็ส้มปากแล้ว <laughs> บ่ ส้มบ่
ส้ม
ส้มปากน้ำลายไหลแล้ว เอ้า บ่รีรอซะพี่น้อง มากินส้มนำกันครับ เอาเลย โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เป็นไง ปรุงใหม่เลยเนี่ย เข้าท่าบ่ เนี่ยพี่น้อง อื้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่พี่น้อง จักคำบ่ โอ้ย สุดยอด สุดยอดพี่น้อง อ๋อ โชว์ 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 โชว์ให้พี่น้องมึงดูนะ อึก โอ้โห สุดยอด เอาพี่น้อง โอ้ย ส้มในการพี่น้อง เข้าท่า เข้าท่า โอ้ ในใหญ่ ใหญ่ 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 หลุดมาได้พี่น้อง มันใหญ่โพดเนี่ย ซื่นแล้วบาดเนี่ย บาดคือมันกว้าง ส้ม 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 อื้อหือ กินแล้วบ่ได้ อ่ะ มันจะครับก่อน เอาอีกจะครับ พอแล้วพี่น้อง บัดนี้ สุดยอดพี่น้อง ดูพุ่นน่ะ กินบ่หมดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวดองไว้ครับ ดองไว้เฮิงแห้งแซ่บพี่น้อง บักค้อพี่น้อง แก้ง่วงครับ ไปหาเฮ็ดการงานพี่น้องบัดนี้ ติดตามต่อคลิปหน้าครับ คลิปนี้กินบักค้อพี่น้อง สวัสดีครับ